يا الله يا رحمن يا رحيم.
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุขความสันตินะครับ จงประสบแก่พี่น้องที่รับชมรายการสลามล้านนานะครับ ช่วงมองสังคมมุสลิมล้านนานะครับ ผ่านทางสถานีโทรทัศน์ยาตีมทีวีนะครับ ทีวีเพื่อผู้ศรัทธานะครับผม จะใดแล้วนะครับ ก็จ้วยฝากยาตีมทีวีแล้วนะครับ ไว้ในอ้อมใจของพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผม ครับพี่น้องครับ หลังจากเหตุการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่อนข้างจะเป็นวงกว้างนะครับ วันนี้นะครับ เฮาชวนผู้ที่ประสบภัยนะครับ มานั่งอู้นั่งคุยกันถึงผลกระทบที่เขาได้รับ และก็บทเรียนที่เขาได้รับว่าสิ่งที่เขาได้รับนะครับ มันเป็นบทเรียนสำหรับผู้คนอย่างไรบ้าง เพื่อจะนำมาเผยแพร่สู่พี่น้องทุกท่านนะครับ ไปร่วมฟังการพูดคุยของพี่น้องที่ได้รับผลกระทบ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ขออนุญาตพูดไทยนะคะ เพราะว่าผู้ร่วมรายการของเราวันนี้มีทั้งเป็นคนเมือง แล้วก็เป็นคนต่างถิ่นที่มาประสบภัยอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ ตรงที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะเป็นพื้นที่ประสบภัยนะคะ ซึ่งน้ำลึก พูดง่ายๆว่าลึกกว่าที่อื่น แล้วที่สำคัญก็คือซอยที่น้ำท่วมของเราอยู่ลึกเกินกว่าหน่วยกู้ภัยจะเข้ามาถึงในวันที่ 1 หรือ 2 หน่วยกู้ภัยจะเข้ามาได้ประมาณวันที่ 3 ซึ่งเป็นวันน้ำเริ่มลดนะคะ วันนี้นะคะก็ในชุมชนของเราเนี่ยมีทั้งพ่อค้ามีทั้งแม่ค้าทั้งหลายนะ หรืออาชีพอื่นที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้นะคะ ขออนุญาตท่านแรกนะคะ เนื่องจากว่าท่านเป็นคนมาจากถิ่นอื่น เพิ่งจะย้ายเข้ามาถึงปีหรือยังนะคะ ในชีวิตไม่เคย ภาคใต้น้ำท่วมบ่อย แต่ว่าอยู่ภาคใต้ไม่เคยได้รับผลกระทบ แต่ว่าพอมาถึงเชียงใหม่นะคะ มาย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ไม่ถึงปี ถึงหรือยังนะคะ ก็ได้รับผลกระทบนะจากน้ำท่วมครั้งนี้นะคะ เชิญคุณยามิละค่ะ ยามิละ เสมสันค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ชื่อจริงชื่ออันธิกา เสมสันนะคะ ชื่อยามิละค่ะ ก็อย่างที่พี่นิกบอกนะคะว่าเพิ่งย้ายมาอยู่ในชุมชนอัตตะกวานี่ก็ไม่ถึงปีนะคะ เข้ามารอมฎอนปีนี้ แต่ว่ามาอยู่เชียงใหม่นี่ปีนี้เป็นปีที่ 6 แล้วค่ะ แล้วก็รอดพ้นจากน้ำท่วมมาตลอด อยู่เป็นคนนครศรีธรรมราชค่ะ นครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดที่เจออุทกภัย พายุไต้ฝุ่น เราเจอบ่อยมาก แต่ที่ผ่านมานะคะ อัลลอฮ์ให้ว่าบ้านเราเนี่ยเป็นบ้านเดียว เราเคยเป็นบ้านหลังเดียวที่รอดพ้นจากน้ำท่วมตอนปี 54 แล้วเราก็เปิดบ้านเป็นศูนย์อพยพ เป็นที่ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ อยู่เชียงใหม่มาปีก่อนๆ อยู่ในพื้นที่ที่อยู่ในเชียงใหม่แลนด์ พอย้ายออกจากเชียงใหม่แลนด์ปุ๊บ เชียงใหม่แลนด์น้ำท่วมนะคะ แล้วก็ไปอยู่ ตรงหนองหอยย้ายออกจากหนองหอยไปอยู่หนองผึ้งหนองหอยน้ำท่วมนะคะแล้วก็ครั้งสุดท้ายคือย้ายจากหนองผึ้งมาอยู่ตักวา อัลเลาะห์ให้ค่ะมาเจอน้ำท่วมที่ตักวาแล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ต้องอาศัยอยู่ในบ้านที่มีน้ำ แล้วก็น้ำสูงเกินกว่าที่คาดนะคะแต่เราก็ยังเห็น เขาเรียกว่าเราเป็นฮิกมัตจากอัลเลาะห์นะคะว่าครั้งแรกน้ำมา2รอบนะรอบแรกเหมือนให้เราได้เรียนรู้นะคะเรากลัวมากเป็นคนที่กลัวมากๆกลัวน้ำอยู่ในบ้านนะคะ ช่วงแรกวันแรกเนี่ยคนเชียงใหม่บอกว่าไม่เป็นไรหรอกน้ำไม่เยอะน้ำไม่เยอะไม่ท่วมหรอกตรงนี้เราท่วมน้อยอะไรอย่างนี้นะคะก็ยกของค่ะด้วยความกลัวก็คือยกของก็อัลฮัมดุลิลละห์ว่ารอบแรกนี่แทบจะไม่มีผลกระทบเลยแค่บ้านสกปรกล้างบ้าน ก็เสร็จแล้วนะคะแล้วก็พอเขาบอกว่ารอบสองน้ำจะมาก็ดูจากการประมาณการของกรมอุตุที่บอกว่าระดับน้ำในแม่น้ำปิงขึ้นสูงกว่าวิกฤตเราดูแล้วว่ารอบแรกเนี่ยแค่ 4.9 บ้านเราน้ำเข้าและรอบเนี้ยเขาบอกว่าจะขึ้นถึง 5.1 แสดงว่าจะเยอะกว่าเดิมก็ด้วยความกลัวอีกค่ะยกทุกอย่างไว้สูงกว่าเดิม2เท่า3เท่านะคะแต่ก็เป็น ตักดีรของอัลเลาะห์นะคะให้เราได้ประสบภัยก็คือว่าน้ำมันเข้ามาเยอะเยอะจริงๆเยอะจนเกินคาดของทุกคนก็เกิดความเสียหาย ถามว่าเสียหายไหมก็คือส่วนตัวก็เสียหาย เยอะนะคะก็เยอะกับพอเรามาดูทีหลังเราจะเห็นว่า ของเราเสียหายเยอะแต่ก็ กลับไปมองคนรอบข้างก็ยังเห็นว่าคนอื่นเสียหายกว่าเราอีกเยอะค่ะก็อัลฮัมดุลิลละห์กับสิ่งที่เราได้นะคะ แล้วก็ในช่วงที่ประสบ อยู่เป็นผู้ประสบภัยวันแรกตั้งแต่วันแรกที่อยู่บนชั้น2แล้วก็มองลงมาเนี่ยความรู้สึกมันหดหู่นะคะตอนนั้นก็กลัวว่าหลังน้ำท่วมเราจะเจอกับอะไรนะคะแต่ด้วยความที่ พอ คนข้างนอกทราบข่าวปุ๊บเนี่ยว่าเราเป็นผู้ประสบภัยแล้วก็จะมีความช่วยเหลือมีเพื่อนโทรมาถามมีคนที่นานๆไม่เคยได้ติดต่อกันเขาก็ติดต่อมาส่งความช่วยเหลือมาถามมาให้ช่วยอะไรไหม ก็ได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะคะเยอะมากอัลฮัมดุลิลละห์มากคือมีคนห่วงใยทั้งในส่วนที่มาทางสามีมาทางตัวเองก็เยอะค่ะก็เธอทำให้เราย้อนคิดมาได้ว่า นี่คงเป็น ผลจากการที่การใช้ชีวิตของเราที่ผ่านมาเราได้ทบทวนว่า เราอัลฮัมดุลิลละห์ที่ผ่านมาเนี่ย เราใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีผลร้ายกับคนอื่นเราอาจจะมีความดีกับคนอื่นบ้างเราช่วยเหลือคนอื่นมาบ้างสุดท้ายเมื่อเราเป็นผู้ที่ต้องการความช่วยเหลืออัลเลาะห์ก็ให้ความช่วยเหลือนั้นมานะคะก็คิดว่าอัลฮัมดุลิลละห์มากๆกับความได้รับมิตรภาพได้รับความช่วยเหลือได้รับความห่วงใยได้รับทุกอย่างจากคนรอบข้างค่ะก็อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะถึงแม้ว่า เราจะเจอวิกฤตที่สุดน้ำท่วมสูงที่สุดที่เขาบอกว่า100 ปีไม่เคยท่วมแบบนี้เชียงใหม่เราได้เจอนะคะแล้วก็ ได้พบกับสิ่งที่ดีๆหลังจากนั้นมาคือมิตรภาพที่เราเคยสร้างไว้ความดีที่เราเคยสร้างไว้มันได้กลับมาหาตัวเราเองก็เคยพูดกับพี่นิกตั้งแต่วันแรกที่เราเจอน้ำท่วมว่าเรารู้แล้วล่ะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องทบทวนว่าที่ผ่านมาเราใช้ชีวิตยังไงนะคะแล้วก็เราให้เราเห็นว่าที่ผ่านมาก็เราคงมีความดีอยู่บ้างค่ะอัลฮัมดุลิลละห์ค่ะ
ให้สรุปอีกครั้งนะคะ มาอีกท่านนี้นะคะ คนนี้รู้สึกว่าจะได้รับผลกระทบมากที่สุดเนื่องจากว่าเป็นร้านมินิมาร์ทนะคะน้ำก็ ได้ยินว่าประตูล็อกออกทางหน้าต่าง <laughs> นะคะ เราเรียกว่าไอ้โตค่ะเป็นพี่น้องในชุมชนอู้เมืองก็ได้นะเจ้าเพื่อรักษาความเป็นล้านนา
อู้เมืองแรงปะแรงอู้ภาคกลางเนี่ยครับ
นะเอาอันดับแรกก่อนคือได้รับผลกระทบอะไรบ้าง
น้ำท่วมที่เชียงใหม่เนี่ยทุกๆครั้งเนี่ย ทุกคนก็ได้รับผลกระทบไม่มากก็น้อย นะครับ มันเป็นความสูญเสียแต่ว่ามันก็เป็นบททดสอบ นะครับ ความสูญเสียก็อย่างที่พี่ยามีละเล่าครับทุกคนก็มีความสูญเสียมากความสูญเสียน้อย ในส่วนของผมเนี่ยก็สูญเสียเหมือนทุกๆคนนะครับก็ไม่อยากจะพูดเรื่องในความสูญเสียที่ว่ามันอะไร เยอะแยะแต่พูดถึงว่า น้ำท่วมครั้งนี้เนี่ยผมมีความรู้สึกว่า อัลเลาะห์เนี่ยถ้าต้องการอะไรเนี่ย เพียงแค่เอาน้ำมาคืนเดียวเนี่ยสิ่งที่เราสะสมสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราหวงแหนสิ่งที่เราหามาเกือบทั้งชีวิตเนี่ย ก็ได้ไปมลายหายสิ้นไปนะครับแต่ว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายกับของที่มันสูญเสียไปผมรู้สึกว่าเป็นบททดสอบที่เราเสียไปเนี่ยในวันนี้เนี่ยอัลเลาะห์อาจจะ ให้สิ่งดีๆในโลกหน้าแก่เราผมก็จะมองโลกในแง่ดีเสมอ ผมเป็นหัวหน้าครอบครัวในบ้านผมเนี่ยทุกคนก็จะตื่นตระหนกกับน้ำท่วม ผมเป็นคนเดียว ที่ไม่ตื่นตระหนกหรือว่าตื่นตระหนกแต่ว่าก็ต้องแสร้งทำแสร้งยิ้มอันนี้ที่ผมยิ้มในช่วงน้ำท่วมที่หัวเราะเสียงดังสนุกสนานเนี่ย ไม่ใช่เป็นเรื่องจริงนะครับจริงๆนะผมรู้สึก เศร้ารู้สึกเสียใจแต่ไม่อยากทำให้คนในบ้านผมสูญเสียกำลังใจ นะครับ ก็ ที่ผ่านมาความสูญเสียไม่อยากเล่าแล้วเพราะว่ามันมีออกทางสื่อทางภาพถ่าย แต่สิ่งที่ได้ในระหว่างน้ำท่วมเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่า คนไทยหรือว่ามุสลิม หรือว่าต่างศาสนิกทุกๆคนเนี่ย คนที่เป็นมนุษย์เหมือนกันเนี่ย ไม่เคยทอดทิ้งกัน พูดง่ายๆว่าอาหารที่เรากิน3มื้อในแต่ละวันที่ช่วงน้ำท่วมซึ่งพวกเรา ผู้ประสบภัยทุกๆคนเนี่ย ไม่สามารถช่วยตัวเองได้ เราก็มีริสกีจากอัลเลาะห์ให้มาถึงหน้าบ้านให้มาถึงหน้าต่างให้มาถึงหลังคาทุกๆบ้านนะครับแม้แต่การขับถ่ายซึ่งลำบากอันนี้ก็ไม่อยากพูดถึงมันก็เป็นสิ่งที่ลำบากทุกๆด้านครับแต่ในการน้ำท่วมครั้งนี้เนี่ยคืนเดียวนะครับที่หนักๆเนี่ยอัลเลาะห์เอาของเราไป มันก็ไม่ใช่ของเรานะอันนี้คือของอัลเลาะห์อัลเลาะห์ ขอคืนไปแค่นั้นเอง เรามีหน้าที่สร้างใหม่เรามีหน้าที่อะไรดีอะ ชุกโกรแล้วก็ทำความดีต่อไปแล้วกันมันไม่ใช่ ผมก็อยากให้ทุกคนที่ได้ฟังเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวน้ำท่วมเนี่ยถ้าเรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นของนอกกาย เราเกิดมาก็มีแต่ตัวกลับไปก็มีผ้าสารบัญผืนเดียวห่อไป มันก็มีพี่น้องที่เสียชีวิตในระหว่างน้ำท่วมบ้างอะไรเงี้ยหรือว่าผู้ประสบภัยหนักๆแต่ทุกคนก็อย่าไป วิตกกังวลเลยครับ ผมมีคติอันนึงคือ เดี๋ยวก็เช้าแล้วพรุ่งนี้ก็ เดี๋ยวก็พรุ่งนี้อีกละเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเวลามันจะช่วยเยียวยาพวกเรานะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกๆคนนะครับ
อีกท่านหนึ่งนะคะเป็นอาสาสมัครนะคะเรียกว่าเป็นผู้ชายที่ไม่เคยอยู่นิ่งนะคะว่างเว้นอะไรก็คืออาชีพของท่านคือตัดผมแน่นอนเลยว่าห้องนี้ก็เคยน้ำท่วมถึงคอมาก่อนในช่วงน้ำท่วมนะคะวันนี้ท่านก็มาร่วมรายการเราเรียกว่าไอ้วิน ไอ้วินไอ้วินนะคะ <laughs> เป็น คนที่ทำอาหารเก่งนะทำอาหารเก่งแล้วก็เป็นอาสาสมัครที่ไม่เคยอยู่นิ่งเดี๋ยวไปกวาดโรงเรียนสักอย่างนะคะวันนี้ได้รับ งานน้ำท่วมได้รับผลกระทบอะไรบ้างคะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ ผลกระทบน้ำท่วม ก็เกิดขึ้นไม่ใช่ครั้งเดียวเนาะก็หลายหลายครั้งแล้วครับตั้งแต่ ปี 48 เนาะที่ตั้งแต่มาอยู่ชุมชนตะกวาก็เริ่มแรกปี 48 ที่น้ำท่วมก็ถือว่าเยอะแล้วครับ มาอีกครั้งก็ปี 54 แล้วก็ล่าสุดนี้ก็ 67 67 นี่ถือว่าน้ำท่วม ถือว่าหนักสุดแล้วก็เยอะสุดครับ หมายถึงว่าลึกมากเลยนะครับ ว่าปกตินี่ในบ้านก็ระดับหัวเข่าเนาะสูงสุดนะแต่ล่าสุดนี่ก็ เลยเอวไป ก็ถือว่าหนักสุดเนาะเราพูดถึงความเสียหายก็หลายๆคนยามิละก็พูดแล้วแล้วก็คุณโตก็พูดแล้วแล้ว ก็ พูดซ้ำไปก็จะเหมือนเดิมก็จะขอพูดเรื่องอื่น ต้องขอขอบคุณอัลเลาะห์ที่ พี่น้องมุสลิมไม่ทิ้งกันเนาะ คือเป็นกำลังใจให้กันนะ อันดับแรกก็เรื่องส่งอาหารเนาะบ้านพี่โต พี่โตจะพูดว่า บ้านไอ้บินได้หรือยังได้หรือยังได้ยินคำนี้ก็ กินข้าวไม่ลง ซึ้งครับ ซึ้งน้ำใจเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านที่อยู่รอบข้าง เขาห่วงใยของกันและกัน แต่เรื่องน้ำท่วมที่ข้าวของสูงอะไรเนี่ย เราไม่กลัวครับ แต่ว่าก็กลัวเรื่องอาหารการกิน แต่ว่าสุดท้ายพี่น้องมุสลิมก็ไม่ทิ้งกันครับ เขาก็พายเรืออะไรมาส่งเนาะ น้ำลึกเท่าไหร่ก็มาส่งถึงหน้าบ้าน เราก็ได้ทานอาหารทุกมื้อครับ สามมื้อ ก็ต้องขอบคุณพี่น้องมุสลิมที่อยู่รอบข้าง ทั้งใกล้และไกลเนาะ เขาก็เป็นห่วงเป็นใยทั้งโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรจะพูดมาก ก็ต้องขอขอบคุณอัลเลาะห์ของเราที่ส่งอะไรพี่น้องอะไรที่มีดีๆ มาเพิ่มพูนมาห่วงใยและดูแลคนที่ประสบภัยเนาะ
ก็อย่างที่บอกนะคะ คือความตื้นตันใจเนี่ยมันไม่ได้มาจาก คือน้ำตาของเราไม่ได้จากความเสียหาย เสียของเสียหาย แต่ได้มาจากความตื้นตันจากน้ำใจของพี่น้องนะ ตั้งแต่น้ำท่วมรอบแรกจนกระทั่งรอบหลังสุดนะคะ ซึ่งเป็นประวัติการณ์นะคะ อีกนิดนึงนะคะ ครูคิดถามโกโตว่าได้บทเรียนอะไรจากน้ำท่วมครั้งนี้บ้างคะ
บทเรียนจากน้ำท่วมครั้งนี้นะครับ หรือว่าอุทกภัยทุกๆ ครั้งเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าความเสียหายนะครับ แล้วก็ทุกอย่างมัน บทเรียนคือว่าทุกอย่างมันเป็นสิ่งนอกกายครับ มันเสียไปเดี๋ยวเราก็หาใหม่ได้ บทเรียนสำหรับครั้งนี้ก็คือในศุกร์ที่แล้วเนี่ย ละหมาดในสุเหร่าที่มีฝุ่น ละหมาดในสุเหร่าที่ว่าหลังจากน้ำท่วมแล้วพื้นไม้มันโก่ง สุเหร่ามีความเสียหาย แต่ผมรู้สึกอิ่มเอิบใจว่าผมเป็นหนึ่งในหลายๆ มุสลิมที่เข้าไปละหมาดในวันนั้นเนี่ย ต้องลุยน้ำลุยขี้โคลนเข้าไปเนี่ย มีความรู้สึกว่าใจนี่ผมนึกถึงวันที่ผมไปอยู่มีนา แบบบ่าวของอัลเลาะห์ที่มันแต่งตัวมอมแมมมอมแมมเนี่ย แต่ทุกคนมาตั้งใจทำอิบาดะห์เนี่ย อันเนี้ยความรู้สึกของผมในวันละหมาด แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าอัลเลาะห์ให้เรามีความสุขมาจนผมอายุจะ 60 แล้วเนี่ย เพิ่งมาเจอลำบากแค่ไม่กี่วันเนี่ย มันจะอะไรนักหนา นิดเดียวเอง ผมมีความสุขมาตั้ง 50 กว่าปี มาลำบากแค่น้ำท่วมแค่ 3 วัน 4 วันอ่ะ มันเรื่องจิ๊บจิ๊บอ่ะ ผมว่านะ ทุกอย่างมันจะผ่านไปด้วยดีแหละ ไม่เป็นไรหรอก ผมก็คิดแค่นี้แหละ ผมก็บอกลูกหลาน ผมยังไม่มีหลานอ่ะ ผมบอกภรรยา บอกลูก แล้วก็บอกเพื่อนบ้านบางคนที่คุยแล้วเข้าใจกัน แล้วก็บอกเพื่อนบ้านบางคนที่วิตกจิต อย่างเช่น โอ้ บ้านฉันเสียหายได้เยอะแยะ ผมบอกอย่าไปซีเรียสเลย ของนอกกายเดี๋ยวก็หาใหม่ได้ แค่นั้นเอง คืออยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ไม่ใช่เฉพาะน้ำท่วมนะครับ ทุกคนที่เกิดวิกฤตอะไรทุกๆ อย่างเนี่ย ถ้าเรามั่นใจในอัลเลาะห์เนี่ย อัลลอฮ์จะให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา อัลลอฮ์จะส่งทุกอย่างที่มันเหมาะแก่เวลามาให้พวกเรานะครับ มันเป็นบททดสอบ เราลำบากในโลกนี้ อัลลอฮ์ก็จะให้อภัยในโลกหน้าให้เรา เพราะนั้นผมภูมิใจอย่างเดียว ผมได้เป็นมุสลิมแล้วนะ แล้วก็ภูมิใจที่ว่ามีเพื่อนบ้าน มีเพื่อนมนุษย์ที่ดี ลำบากไม่ลำบาก ของกินไม่ขาด ลำบากตัวแต่สบายใจ มีความสุขมากๆ เลย ในน้ำท่วมครั้งนี้นะ ไม่ได้รู้สึกวิตกจิต มีความสุขจริงๆ ที่ได้รู้จักเพื่อนแท้ รู้จักหลายๆ คนเนี่ยที่เขาลำบาก บางทีมีสิ่งของให้กัน พูดแล้วมันยาว เอาแค่นี้จะดีกว่านะครับ ทางกุ้งครับ
ถามยามิลานะคะว่าผลบทเรียนที่ได้จากน้ำท่วมครั้งเนี้ยได้แล้วมั้งคะ
สิ่งที่ได้จากน้ำท่วมครั้งนี้นะคะ ก็อย่างที่คุยกับไอ้โตนะคะ ไอ้โตพูดหลายครั้งบอกว่าเวลาเราจะเอาคืนเนี่ย เราแค่น้ำมาแค่คืนเดียวก็เราคืน วันที่น้ำสูงที่สุดคือมีความรู้สึกแบบ เราไม่อยากให้สว่าง เพราะเราไม่อยากลงมาดูว่าอะไรบ้างที่มันหายไป อะไรบ้างที่เราต้องหาใหม่ เพราะว่าเราก็ใช้ชีวิตมาทั้งที่สบายมาตลอด แล้วก็มาช่วงหลังอาจจะเจออุปสรรคบ้างในเรื่องของอาชีพรายได้อะไรพวกนั้นนะคะ ทำให้เราก็ชีวิตที่ผ่านมาเราอาจจะก่อนหน้านี้อาจจะเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆ น้อยกว่าตอนที่ช่วงหลัง ช่วงหลังนี้เราจะรู้สึกว่าเราหวงของมากขึ้น เราอะไรมากขึ้น แล้วก็ความรู้สึกในคืนที่นอนฟังเสียงกับลูกชายนะคะ บอกว่าอันนี้ลูกชายชื่ออานิสนะคะ จะเรียกลูกอยู่อานิสครับ สงสัยตู้เย็นไปแล้วลูกอานิสครับ รอบนี้น่าจะเป็นเคาน์เตอร์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็แบบคือมีความรู้สึกว่า ถ้ามันค่ำอยู่อย่างนี้ คือเราให้มันล้มไปเถอะข้างล่างนะ แต่เราไม่อยากตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะรู้ว่าอะไรบ้างที่เราต้องสร้าง เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเอาเงินที่ไหน เราจะเอากำลังที่ไหนมาสร้างใหม่นะคะ เพราะว่าเราก็เจออุปสรรคเจออะไรมาค่อนข้างเยอะ แต่อัลเลาะห์ก็ให้เราได้เรียนรู้เหมือนกับว่าสิ่งที่เราเคยทำมาในอดีต มันกลับมาช่วยเหลือเราในณวันนี้นะคะ ไม่เคยคิดว่าจะมีเพื่อนๆให้ความช่วยเหลือมาที่เป็นในลักษณะของตัวเงิน เพราะที่ผ่านมาเราไม่เคยร้องขอเงินบริจาค เราไม่เคยรับบริจาคอะไรจากใครเลย มีแต่ครอบครัวช่วยกันนะคะ แต่ว่ารอบนี้เพื่อนโทรมา เพื่อนขอนะคะ เพื่อนบอกขออนุญาตช่วยเป็นเงินนะคะ ก็แบบเราก็รู้สึกว่าอัลเลาะห์ให้ความช่วยเหลือเราเนาะ เมื่อก่อนเราหาเงิน พอเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ เราจะเป็นคนหาเงิน กระทั่งวันสุดท้ายที่ไอ้โตทำข้าวให้เราเช้าวันศุกร์ เราก็เป็นคนหาเงินมา แต่เราหาเงินเพื่อส่งต่อให้คนอื่น แต่ณวันนี้ เพื่อนเพื่อนให้มา ทุกคนจะพูดเหมือนกันบอกว่า เงินที่ให้มาคือให้เรานะ ไม่ต้องเอาไปให้คนอื่น รอบนี้ขอว่าอย่าเอาไปช่วยคนอื่น ขอให้ช่วยตัวเองก่อน ซึ่งเนี่ยค่ะ ไม่เคยคิดว่าเราจะมาอยู่ในจุดนี้ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็ขอบคุณอัลลอฮ์นะคะ ที่ถึงแม้ว่าจะทดสอบเราหนัก แต่ก็ยังให้ความช่วยเหลือกับเรามา แล้วก็คิดว่าสิ่งที่เราเคยทำความดีมา เราไม่เสียใจกับสิ่งที่เราทำมา แล้วก็อินชาอัลลอฮ์ค่ะ ในสิ่งที่เราจะทำต่อไปให้ได้ ก็ความดีที่จะทำต่อไป ขอใช้ชีวิตแบบที่ทำความดีเพื่อคนอื่นให้กับคนอื่นต่อไปค่ะ อินชาอัลลอฮ์ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็อันนี้อย่างที่บอกนะเท่าที่ฟังไอ้โตกับคุณยามิลาเนี่ยมาพี่นี่เกริ่นตั้งแต่ตอนแรกนะคะว่าพื้นที่ตรงนี้น้ำท่วมนอกจากว่าลึกกว่าที่อื่นแล้ว ยังเป็นอยู่ในซอยลึก ยากที่หน่วยงานจะมาช่วยได้ทันนะคะแต่สิ่งที่ดีในชุมชนก็คือคนในชุมชนของเราเนี่ยช่วยกันก่อน เริ่มจากครั้งวันแรกที่น้ำท่วม เราก็โทรหาเพื่อนฝูงที่อยู่ข้างนอก เขาก็ให้เงินมาสำหรับทำอาหารเช้าก่อน วันแรกก็200กล่องนะคะ แต่พอวันที่สองเราไม่ไหวแล้วพอกลางคืน ร้านที่ทำอาหารให้เราก็โดนน้ำท่วมไปหมด ก็หยุดก็มีแต่เพื่อนรุ่นที่อยู่รอบนอกนะคะมาช่วย เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณยามิลาพูดก็คือ เงินที่ช่วยมาเราก็มาช่วยชุมชนจนกระทั่ง <laughs> เราก็ไม่เหลือเงินเหมือนกันเงินที่ให้มาคือความตั้งใจของเขานะคะ ก็คืออันนี้คือชุมชนต้องช่วยเหลือตัวเองก่อน อย่าถ้าเรารอแต่ว่าหน่วยกู้ภัยจะมาเราก็จะไม่เหลืออะไรเลย แต่วันนี้สิ่งที่เหลือคือน้ำใจของชุมชนนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งกระทบจากได้จากน้ำท่วม แล้วก็บทสรุปที่เราได้ก็คือน้ำใจนะคะ แล้วอีกหลายอย่างที่ไม่สามารถพรรณนาได้ค่ะ สิ่งแรกที่เราอยากจะขอบคุณก็คือขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะคะ ที่ส่งหน่วยงานต่างๆ มาช่วยเหลืออย่างมากมาย เช่นร้านอาหารอามีนเนี่ยก็ทั้งที่น้ำตัวเองก็ท่วมถึงเข่าแต่ก็ยังรับทำอาหารแจกจ่ายในชุมชนสภาเครือข่ายช่วยเหลือมนุษย์ด้านมนุษยธรรมของสำนักจุฬาราชมนตรีก็นอกจากให้เงินมาทหารแล้วก็ยังส่งอาสาสมัครมาทำความสะอาดมาปัดโคลนมาอะไรพวกนี้ขอบคุณ มูลนิธิมุสลิมช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ ให้เงินค่าอาหารมาแล้วก็ช่วยเหลือชุมชนมาด้วยนะคะ ขอบคุณมูลนิธิคนช่วยคนนะคะ ที่ไปนำอาสาสมัครนำเครื่องฉีดน้ำมาฉีดโคลนออกจากบ้าน แล้วก็หาอาสาสมัครมาช่วยพวกเรานะ อาสาสมัครที่มาจากมัสยิดช้างเผือก ขอบคุณมัสยิดช้างเผือกนะคะ ที่ตั้งเป็นศูนย์อาหารของสำนักจุฬาราชมนตรีนะคะ ขอบคุณพี่ยุพิน บาการีนะคะ ขันโตกฮาลาล เนื่องจากว่าอยู่อำเภอสันกำแพง คนนี้ทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย น้ำลดแล้วก็ยังทำแจกอยู่ กลัวว่าพวกเรามัวแต่ทำความสะอาดบ้าน ไม่มีเวลาทำอาหาร ก็ทำอาหารมาแจกอาหารนะคะ ภัตตาคารสินธรนะคะ ที่กรุงเทพฯ มาตั้งครัวอยู่ที่มัสยิดดารุลบิร นำอาหารที่เราไม่มีโอกาสได้กิน <laughs> มากินนะคะ แล้วก็มูลนิธิฮารูนมาช่วยฉีดน้ำมัสยิดกับโรงเรียน สมาคมศิษย์เก่าอัตตักวานี่ค่ะ ที่มาจากแม่สายมาช่วยกันล้างโรงเรียน นอกจากนั้นก็ยังเอาหลังน้ำลดก็เอาของจำเป็นเล็กๆน้อยๆมาแจกให้กับพวกเราด้วยนะคะ เนื่องจากว่าชุมชนนี้ศิษย์เก่าก็มาช่วยเยอะแยะเลยนะคะ บุคคลอีกหลายๆคนที่ไม่สามารถ คือนับไม่ถ้วนนะคะ พี่น้องเราในชุมชนนะคะ โทรไปถามได้ข้าวหรือยัง ให้เอาคนนั้นไปส่ง ไอ้คนนั้น บางคนลอยคอมา ทั้งๆที่ตัวเองก็ยังไม่ไหวอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ ต้องขอบคุณพวกเราทุกคน แล้วก็ขอบคุณชุมชนนะคะ ที่เราได้มาโอกาสได้มาอยู่ร่วมกัน ได้มีแสดงเหมือนที่ก็ถือว่าคนที่ไม่เคยคุยกันก็ได้คุยกัน คนที่เหม็นขี้หน้ากันก็หอมละนะ หรือบางคนอาจจะเหม็นแต่เราไม่ได้พูดถึงนะ แต่ว่ามันหอมแน่นอนนะคะ <laughs> หอมฉุย หอมขยะด้วย แล้วก็หอมกลิ่นของความดีของเพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ ที่สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ แม้ตัวท่านเองจะมาช่วยไม่ได้ก็ส่งเงินไปที่ทำอาหาร ส่งเรือมานะคะ โดยเฉพาะมูลที่อย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็ 631 จากโคราช มาช่วยนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาล เอาเรือมานำผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาล และผู้ป่วยรายนี้ก็วันนี้ก็ถึงอายัดแล้ว ก็ในโอกาสนี้นะคะ ก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงตอบแทนความดีของทุกๆท่าน ให้มีสุขภาพแข็งแรง มีริสกีเพิ่มพูน มีความสามารถในการช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมในโอกาสนี้เช่นเดียวกันค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
يا الله يا رحمن يا رحيم.